สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราในรายการ
พบกับพวกเรา
What is this
What is this?
ดำเนินรายการโดยนางสาวอนวันนิ่มน้อยค่ะ
นายธงชัยเส้นจ่านะครับ
นางสาวอาริยาหวังคีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรงเรียนพาณิชยการหัวหินนะคะ หรือหัวหิน Commercial College นะคะว่า มีอะไรบ้างเป็นมายังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะเขาเดินไปไหนของเขาอ่ะเดี๋ยวเราตามเขาไปดูดีกว่า
รูดบัตรไงก่อนจะเข้าโรงเรียนเราก็ต้องรูดบัตรนะคะ เวลาเราเลิกเรียนแล้วเราก็ต้องรูดบัตรออกนะคะ
แล้วถ้าไม่รู้เหรอคะ
ถ้าไม่รูดเราจะเท่ากับว่าเราจะโดนหักคะแนนนะคะ ก็เป็นการ save คะแนนได้ดีทีเดียวค่ะ
เออแล้วนี่คือห้องอะไรคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องวิชาการของโรงเรียนพาณิชยการหัวหินนะคะ เวลาที่เราจะมาติดต่ออะไรนะคะ เราจะต้องมาติดต่อที่นี่นะคะ ค่ะจะเป็นจุดแรกค่ะที่เราจะเข้ามาเจอในโรงเรียนวิชาการหัวหินค่ะ
ถ้าอยากจะรู้แล้วสิว่าข้างในเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
อยาก
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับห้องวิชาการของ
แล้วก็กว้างดีนะคะบรรยากาศก็เย็นสบาย
แอบพามาว่างนะคะห้องวิชาการแอบมาก ค่ะแล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอาห้องอะไรก่อนเอาห้องคอมก่อนดีกว่า ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องคอมกันนะคะตามไปเลย
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นห้องคอมของเรานะครับ ก็ตามเข้ามาดูข้างในได้เลยครับ ครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาถึงห้องปฏิบัติการคอมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนพาแนะนำเข้าไปดูในห้องคอมกันเลย
ก็ห้องปฏิบัติการคอมนะคะ ก็จะมีอยู่สองห้องด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นห้องคอมสองนะคะ ก็จะมีห้องก็จะมี คอมหลากหลายเครื่องค่ะไว้ให้เด็กนักเรียนเรียนกัน
ครับก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องคอมหนึ่งกันเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นห้องคอมของโรงเรียนเรานะครับ ครับนี่ก็พากันไปดูห้องปฏิบัติการคอมของโรงเรียนเรากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะพากันไปดูอาคารโรงเรียนของเรานะครับ
อาคารโรงเรียนเรานี่มีทั้งหมดกี่อาคาร
ผมว่าน่าจะสองครับ
ว่าสามนะคะ
ว่าแต่อย่างนี้เรามาพนันกันดีกว่าครับว่า
ถ้าใครแพ้เลี้ยงข้าวนะคะลงมา
อย่างนั้นก็ได้งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับตามมาครับ อ้าว
อ้าว
มานั่งทำอะไรตรงนี้ครับ
แหมก็บรรยากาศโรงเรียนอะทั้งสบายทั้งน่านอนวิวก็สวยจะไม่ให้ถ่ายรูปได้ไงล่ะคะ
โอ้ต้องเก็บเป็นที่ระลึกซะแล้ว
ใช่แล้วค่ะแหมจะมีโรงเรียนที่ไหนบรรยากาศดีเท่าโรงเรียนเราคะคุณอาม
แล้วข้างหลังนี้ก็เป็นอาคารเรียนของเรานะครับ
ใช่ค่ะเป็นอาคารหนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนด้านขวาจะเป็นอาคารที่สองนะคะ
ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
อ้าว ก็เนี่ยมารอนี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
นี่มากี่โมงกี่ยามเนี่ยอ่านไม่มา
นั่นสินี่ก็เลยเวลานัดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ทำไมนะ ทำไมมาสาย
โอ้ยพอดีอยู่ใกล้ๆหอก็เลยแวะดูสาวแป๊บ
ไม่ค่อยเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็มาถึงอาคารสองแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ตามมาครับ
ค่ะตามไป ค่ะแล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะอาคารสามของโรงเรียนพาณิชยการหัวหินนะคะ ค่ะอาคารนี้นะคะจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเครื่องใช้สำนักงานค่ะก็เป็นคิดเลขอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะจะมีเชียร์ลีดดิ้งค่ะเวลาที่เชียร์ลีดดิ้ง ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีห้องไปค่ะ
ครับก็ผมก็เป็นตัวแทนของทีมเชียร์ลีดดิ้งของโรงเรียนเราด้วยนะครับก็ มีห้องเอาไว้เป็นห้องสำหรับเก็บตัวไว้ซ้อมของนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งนะครับก็ไปแข่งมาได้หลายรางวัลนะครับส่วนใหญ่เป็นเหรียญทองมา แข่งมา3 ปีครับก็ได้มา3 ปีเหรียญทองนะครับ
อย่างนะคะ
ก็ เดี๋ยวเราก็ไปชมอาคารที่3กันเลยนะครับ ก็
นะคะเป็นอาคารที่สามค่ะ
ครับเป็นอาคารที่เราจะไปกันนะครับก็ไกลพอสมควร ก่อนจะถึงอาคารก็จะเป็นโรงอาหารของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็แวะ
เดี๋ยวเราจะลองแวะนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงอาหารของโรงเรียนพาณิชยการของเรานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงอาหารกันดีกว่านะคะ อ้าว ไปนั่งเก็บ
ไม่ชอบหนู แดง
เออ
พอดีคอแห้งเลยไปหาซื้อน้ำกินก่อน
อ๋อ นี้นะคะมีโครงการของการขายบัวลอยค่ะ เราลองไปดูกันนะคะ
มีอะไร
ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นที่เคารพธงชาติของโรงเรียนพาณิชยการหญิงนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นศูนย์ฝึกรอดอค่ะ ส่วนตรงนั้น ค่ะ แล้วเราก็มาถึงอาคารที่3ของโรงเรียนพาณิชยการหัวหินนะคะ อาคารนี้ประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้างรู้ไหมคะ ก็ประกอบด้วยห้องเรียนนะคะ ห้องเรียน ของ ตึกอาคารนี้นะคะ จะมีปวช1ปวช2และปวช3บางห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องพักครูและจะมีห้องประชุมนะคะ
ส่วนนี้นะคะก็ยังจะมีห้อง sound lab ห้องพิมพ์ดีดไทยพิมพ์ดีดอังกฤษ ห้องสมุดและห้องปฏิบัติการคอมค่ะ
ขอขอบคุณนะคะสถานที่สวยๆนะคะจากที่โรงเรียนพาณิชยการหัวหินค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ดูเรามายันจนจบนะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จบสิ
จบสิจบสิเออจบสิ
อ่าฮะ
มีเพลงนะ
เดินซูมไป
ไปดิเดินแล้ว
ถ่ายแล้วก็เดิน ถ่ายโป๊เลย ว่าถ่าย
ค่ะโป๊ ค่ะแล้วเราก็ต้องมาขอ ค่ะแล้วเราต้องมาขอขอบ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ